เครือข่ายคอมพิวเตอร์ Computer Network หมายถึง การเชื่อมโยงระหว่างเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่สองเครื่องขึ้นไป เพื่อให้สามารถสื่อสารและแลกเปลี่ยนข้อมูล รวมทั้งสามารถใช้อุปกรณ์คอมพิวเตอร์ภายในเครือข่ายร่วมกันได้ เช่น ฮาร์ดดิสก์ เครื่องพิมพ์ เป็นต้น
นอกจากนี้ ระบบการสื่อสารข้อมูลสำหรับเครือข่ายคอมพิวเตอร์ สามารถแบ่งตามลักษณะการเชื่อมต่อทางภูมิศาสตร์ หรือระยะทางการเชื่อมต่อ ซึ่งสามารถแบ่งออกเป็น สาม ประเภท ได้แก่ หนึ่ง ระบบเครือข่ายท้องถิ่น Local Area Network หรือที่รู้จักกันในชื่อว่า แลน แลน เป็นการเชื่อมต่อคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์ต่างๆ ในระยะใกล้ภายในสำนักงาน หรืออาคารเดียวกัน โดยใช้สายสัญญาณ ได้แก่ สายโทรศัพท์ สายโคเอกเชียล หรือสายใยแก้วนำแสง สอง ระบบเครือข่ายระดับเมือง Metropolitan Area Network หรือที่เรียกว่า แมน แมน เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นเครือข่ายขนาดกลาง ที่มีระยะทางการเชื่อมต่อไกลกว่าระบบเครือข่ายท้องถิ่น ซึ่งได้แก่ เครือข่ายคอมพิวเตอร์ที่เชื่อมต่อกันภายในเมืองเดียวกันหรือจังหวัดเดียวกัน สาม ระบบเครือข่ายระยะไกล Wide Area Network หรือที่เรียกว่า แวน แวน เป็นการเชื่อมต่อเครือข่ายคอมพิวเตอร์ระยะไกล เป็นเครือข่ายขนาดใหญ่ เช่น ระหว่างประเทศ การเชื่อมต่อเครือข่ายทั่วโลก ติดตั้งใช้งานบริเวณกว้าง มีสถานี หรือจุดเชื่อมมากมาย และใช้สื่อกลางหลายชนิด เช่น ไมโครเวฟ ดาวเทียม เนื่องจากเป็นการติดต่อสื่อสารระยะไกลนั่นเอง